มาเบิ่ง สองสาวนี่หยอกกันพี่น้อง อย่าเด้อ อย่าเด้อ นึกติว่าสิบ่หยอก แกล้ง แกล้งกันเลย แกล้งเลย แกล้งเลย แน่ติ แน่ติ สู้บ่ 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 <laughs> ขี้มึน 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 มึนหลาย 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 เพิ่นละบ่ธรรมดาเด้เพิ่น นี่ตามไปติดๆ หนีติ หนีติ เซาเล่นแล้วบ่ อะ หากิน หากิน กินแบบใด เจ้านึกว่ามันเจ้าเป็นปลาหรือเป็นไก่นี่ หือ ถามแน่ เอา มาแล้ว เอา เดี๋ยวหยอกกัน หยอกกัน เอาอีก เอาอีก แม่ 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 นี่ ไอ้ดำเราบ่ยุ่งนำเด้อ ไอ้ดำบอกอย่ามายุ่งนำข้อย อย่ามายุ่งนำข้อย ข้อยบ่มัก ข้อยบ่มักหมู่ขี้ดื้อ เห็นปะ เอา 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 กล้องข้อยกลับมา กลับมา กล้องข้อยใกล้จะสิหมดอายุแล้วพี่น้อง หลายปีแล้วจ้า โอ้ย โทรศัพท์ก็ได้ สิไปซื้อแบบใดมาใส่น้อเนาะ เอาถูกๆ ดีๆ มีคุณภาพเบิดนะจ๊ะ เอ้ย สาวนี่สวยวะนี่ นี่ นี่ แม่สิไปนอนแล้ว แม่มาไปนอนแล้ว มาหาอันดินเนอร์ให้นะจ๊ะ เอ้ยยะ ปุ่น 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 สาวสวยพี่น้อง นี่สาวสวย ชอบหางเพิ่นแหมพี่น้อง หางพลิ้วฟูสวยเลย คือชายกระโปรงเลยนะคะ เหมือนชายกระโปรงเลยนะจ๊ะ นั่น สวย สวยทั้งสามโตเลย ถ้าสองสาวนั่นน่ะ สาวพิงค์น่ะ นั่นน่ะ ไปหากันแล้ว เดี๋ยวก็ไปทะเลาะกันได้ ไปแกล้งกันได้ เดี๋ยวก็แกล้งกัน นั่นน่ะ นั่นน่ะ มาเอา นั่น นั่น แม่นอีหลี เว้าขาดคำที่ไหน แกล้งกันละ แกล้งกันละ อ่ะ สู้บ่ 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 สู้อีหลีบ่ บ่สู้บ่ บ่สู้บ่ ตื้อนะ ตื้อนะ เอาจักหน่อยนะ เอาจักหน่อยนะ <laughs> เออ อย่ากวน อย่ากวนคนที่กินแหม อย่ากวนนะ อย่ากวนนะ ก็ยังว่าสิกิน อยู่เฉยๆ ต่างคนต่างอยู่ได้บ่ อย่ามากวนหลาย แน่ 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 เอา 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 เชื่อบ่ ไผเก่ง ไผเก่ง ลองเบิ่ง ไผเก่ง ทรงเก่งหลาย ทรงเก่งหลาย มักหยอกคือมักแกล้งเลย มักหยอก มักแกล้ง เอา เอา มุดเข้าไป มุดเข้าไป เดี๋ยว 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 อย่าให้เผลอเด้อ อย่าเผลอเด้อ มา มาแม่ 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 เดี๋ยวสิเอาคืน เดี๋ยวสิเอาคืน ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างอยู่ นี่ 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 สาวสวย นี่ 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 พวกนี้สวยสวย สวยสวย เห็นไหม สีสันฉูดฉาด พลิ้ว พลิ้ว สวยมาก สวยมาก เอา เอา เพีย เพีย มาเบิ่งมันหยอกกันจังเพีย ไม่มีใครยอมใครนะครับ นี่ เอา เอา มักแกล้งแม่นบ่ มักหยอกแม่นบ่ ระวังข่อยน็อกเจ้าเด้อ ระวังข่อยน็อกเจ้าเด้อ บ่อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ บ่เป็นนะ พุ่งมาใส่กันแล้ว พุ่งมาใส่กันแล้ว ตาม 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 จัดจักบาทกันนะ เอาคืนกันนะ มามักแกล้งแท้ เวลากินอาหารน่ะ เวลากินอาหารเป็นหยังต้องมากลั่นแกล้งฮะ นี่คือสองสาวเด้อจ้ะพี่น้อง สองสาว ส่วนเนี่ยไอ้ดำจ้ะ ไอ้ดำลาวบ่ยุ่ง ลาวเป็นผู้ชาย ลาวแมนอีหลี สองสาวเพิ่นสิมักแกล้งกันจ้ะ มักแกล้ง อ่ะ อ่ะ เว้าขาดคำที่ไหน แกล้งกันหรือหยอกกันนี่แหละเนาะ ไปแล้ว ตามมันไปแล้ว อ้าว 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 นะ <laughs> จักสิว่าเป็นตาฮักฮ้าย <laughs> ตามตื้อเด้พี่น้อง ตามตื้อเด้จ้ะ ตื้อขนาดเด้นั่นน่ะ แกล้งกันน่ะ บ่ยอมคือกันล่ะ บ่ยอมคือกันล่ะ ไผแกล้งก่อนล่ะ ไผแกล้งก่อน เวลากินอย่าหยอกไหมล่ะ เวลากินอย่าหยอกไหมล่ะ เดี๋ยวก็อารมณ์บ่จอยดอก หนีดีกว่า หนีดีกว่า เออ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ตั้งโตตั้งหากิน สวยขนาดพี่น้อง สีชมพูทั้งตัวเลย หางก็พริ้ว พริ้วไสว สวย เพิ่นนี่สีทองจ้ะ เพิ่นนี่สีทอง หางก็สวย สวยทั้งตัว แล้วพี่ดำ แล้วพี่ดำ พี่เพชรกล้า เพิ่นมายุ่งนำไผนี่ แมนขนาดพี่น้อง โนสนโนแคร์ว่าซั่นว่ะ ไป ไอ้เพชรกล้าบ่อยากยุ่งนำไผ พวกสาวๆ เขาก็สิตามตื้อกันนะจ๊ะ หาเรื่องกันไป หยอกกันไป แย่งกันไป นะ นะ โทรศัพท์ข่อยบ่สมประกอบแล้วพี่น้อง เอ้ บ่โฟกัสพร้อม บ่ต้องเฮ็ดมัวดอก ปู้น ปู้น เพิ่นไปหม่นอยู่ในป่าผักอะพี่น้องมึง ไปหม่นอยู่ในป่าผัก อี ปลากระดีก็เล็งอยู่เด้ ปลากระดีน่ะ ปลากระดีก็บ่อยากหยุ่งนำพวกนี้ พวกนี้เขาขี้มึนน่ะนะ เนี่ย สองโตนี่ขี้มึน ขี้มึนพี่น้อง คันแม่นเป็นเด็กน้อยก็บ่ธรรมดา มันว่าไป อุ้ย หัวพื้นปวดหัวเข่าแท้ลูก ปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่า นะ นี่นะ สองโตนี่เพิ่นสิขี้มึนกว่าหมู่นะพี่น้อง นี่ ส่วนเด็กน้อยพวกนี้เพิ่นก็สวย แต่เพิ่นก็บ่ยุ่งนำไผแล้วจ้ะนะ สวยขนาด นี่ นะ มายุ่งเขาอีก มากวนเขาอีก มาหากันแล้ว มาหา พุ่งมาหากันแล้ว พุ่งมาหากันแล้ว ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง <laughs> คันเพิ่นได้พุ่งไปหากันแล้วหยอกกันนะ หยอกกัน หยอกกัน นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว เบิ่งสิหยอกกันอีกบ่ สิแกล้งกันบ่ บ่ค่อยพลาดนะ โทรศัพท์แม่